สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับวิชาภาษาไทยนะคะ ในเล่มนี้นะคะมีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะคะ สระ แล้วก็มาตราตัวสะกด เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเรียนในเนื้อหาของ หน่วยการเรียนรู้ที่ ยี่สิบสอง ค่ะ เรื่องสระแอะ สระแอะ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้น สระแอะประกอบด้วยสระอะไรบ้างนักเรียนสังเกตดู มีสระแอและสระอา สระแอเขียนไว้ที่ไหนอ่ะนักเรียนดูค่ะ เขาบอกว่าสระแอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น สระอะเขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะต้น เช่น คำว่าแกะ นะคะ คำบางคำมีพยัญชนะต้นสองตัว เช่น กลอแอะแกะ คำสระแอะที่มีตัวสะกดจะใช้รูปอะไรคะ สระแอและไม้ไต่คู เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะต้น เช่นคำว่าแข็ง แต่ถ้ามีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ไม้ไต่คูก็จะอยู่บนพยัญชนะต้นตัวที่สอง นักเรียนเห็นไหม นี่คือพยัญชนะต้นกรอกอไก่กับรอเรือ เป็นพยัญชนะต้นนะคะสองตัว เพราะนั้นไม้ไต่คูก็จะอยู่ที่พยัญชนะต้นตัวที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไป นักเรียนไปดูหน้าต่อไปหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระแอะ คำแรก แกะ สะกดว่ากอแอะแกะ แคระ สะกดว่าคอรอแอะแคระ แข็ง สะกดว่าขอแอะงอแข็ง เรามาฝึกอ่านคำที่อยู่ในชีวิตประจำวันที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ คำแรก แกะ แคะ และ แงะ เปียกแฉะ แนะนำ แวะมา แตะต้อง แซะดิน หนูแทะ แปะภาพ เยอะแยะ แพะและแกะ นัดแนะกัน ร้องแบะแบะ กินข้าวแหยะ น้ำหยดแหมะ เรานี่แหละ แหวะออกดู ตัวแคระแกรน อ่ะถ้านักเรียนอยากจะอ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนฝึกอ่านเองได้นะคะ โดยที่ดูตามตัวอย่างที่คุณครูนะพาอ่านนะคะ แล้วเราก็เปิดไปหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำต่อไปนี้ โดยมีคำศัพท์อยู่ด้านซ้ายมือ และให้นักเรียนแยกพยัญชนะต้น สระตัวสะกดและวรรณยุกต์นะคะ อ่า คำแรก แวะ พยัญชนะต้นคือ วอแหวน ใช่ไหมคะ สระอะไร สระแอ อ่า นักเรียนก็เขียนสระแอลงไป มีสระแอและสระอะใช่ไหมคะ ไม่มีตัวสะกดแล้วก็ขีด วรรณยุกต์มีไหมก็ไม่มี ต่อไป แชะ ชอแอะ แชะ อ่า พยัญชนะต้นคืออะไรคะ ชอช้าง สระอะไร สระแอ ตัวสะกดมีไหม ไม่มี วรรณยุกต์มีไหม ไม่มี นักเรียนก็ขีดไปเลย ต่อไปค่ะ พยัญชนะต้น คำว่าอะไร แคระ อ่า อันนี้มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ก็คือคอควายและ รอเรือ สระอะไรคะลูก สระแอ เหมือนเดิม มีตัวสะกดไหม ไม่มี มีวรรณยุกต์ไหม ไม่มี ต่อไปค่ะ คำว่าแข็ง แข็ง สระ อ่า ขอโทษนะคะ พยัญชนะต้นคือ ขอไข่ใช่ไหมคะ สระคือ สระแอ สระแอ แต่คุณครูเขียนแบบนี้เพราะอะไร มีตัวสะกดคืออะไรคะ งองู วรรณยุกต์มีไหม ไม่มี ต่อไปค่ะ พยัญชนะต้นคือ กอไก่ รอเรือ สระอะไรคะ สระแอ อ่ะ มีตัวสะกดใช่ไหม เราจะต้องลดรูปนะคะ ก็คือเหลือสระแอและไม้ไต่คูนั่นเอง มีตัวสะกดก็คือนอหนู มีวรรณยุกต์ไหม ไม่มี อ่ะ นักเรียนก็เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปในข้อสาม ให้นักเรียนดูคำนะคะ โดยใช้รูปภาพประกอบ แล้วนำคำศัพท์มาเขียนให้สมบูรณ์นะคะ รูปแรกเป็นรูปของรองเท้าอะไรคะลูก รองเท้าที่มีสระแอะก็คือรองเท้าแตะนั่นเอง เขียนสระแอะลงไป ตอแอะแตะค่ะ ต่อไปรูป ลูก ลูกแกะนะคะ ลูกแกะ อ้าว ขอโทษที ลูกแกะนักเรียนก็เขียนกอแอะแกะลงไป ต่อไปถั่ว แระ ถั่วแระ ผมแกละนะคะ ผมแกละกอ ลอ อ่า ผมแกละกอลอลอลิงนะคะ กอลอแอะแกละและ แคะขนมครก แคะขนมครกนะคะ เอาละค่ะนักเรียน เราไปดูต่อกันเลยนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบเก้า ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้ ให้สวยงาม โดยคุณครูมีคำศัพท์มาให้นักเรียนคือคำว่าเฉอะแฉะ นัด แนะ ตบ แผล พูด แขวะ นะคะ นักเรียนก็คัดตามสองครั้งนะคะ เขียนหัวกลมตัวเหลี่ยมให้สวยงามเลย เอาละเป็นการสรุปต่อไปนะคะ เป็นการสรุปเรื่องของสระแอะ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าสระแอะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว เป็นสระเสียงสั้น อ่ะ ประกอบด้วยรูปของอะไรคะ สระแอ ใช่ไหม เขียนไว้ ข้างหน้า พยัญชนะต้น รูปต่อไปคือรูปอะไรคะ รูปสระอะใช่ไหม เขียนไว้ข้าง หลัง เมื่อเรามีตัวสะกดแล้วเราจะใช้สระ เราจะใช้รูปอะไรคะ รูปของ สระแอและอะไร ไม้ไต่คู นะคะ ถ้าเรามีตัวสะกดเมื่อไหร่ ก็จะไม่มีสระอะทันที ก็จะเหลือแค่สระแอและไม้ไต่คูนะคะ เอาละค่ะ สำหรับบทเรียนนะคะ ในเนื้อหาของสระแอะนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ